ภาพที่อยากเห็นก็คือภาพที่เราเข้าสู่ยุค AI กับหุ่นยนต์ ไม่ว่าเราจะคิดว่ามันเร็วไป หรือว่าไม่ว่าเราจะคิดว่ามัน ใช่เรื่องที่ต้อง คำนึงถึงตอนนี้หรือเปล่านะครับยังไงมันก็มานะครับมันก็เหมือนคลื่นของมือถือยังไงมันก็มามันเหมือนคลื่นของอินเทอร์เน็ตยังไงมันก็มานะครับแต่นี้ประเด็นก็คือว่า ทำไงเราจะพร้อมไปเป็นผู้สร้างนะครับ แทนที่เราทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยเราจะเป็นผู้ตามนะเราก็มือถือก็ไม่มีของชาติเรา แม้กระทั่งระบบแชทก็ใช้ของต่างชาติของไลน์นี่ก็ไม่ของเรานะครับในขณะที่เวียดนามเขามีทั้งมือถือและระบบแชทของเขาเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนจีนไม่ต้องพูดถึงหลายๆชาติเนี่ยเวลามันมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะขึ้นไปขี่คลื่น แต่เราเนี่ยเรียนรู้ในการแค่ว่ายตามคลื่น หรือไม่ก็อาจจะโต้คลื่นนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะเห็นก็คือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถสร้าง AI ได้นะครับสร้างนะครับไม่ใช่ใช้นะครับสร้าง AI ทีนี้ AI เนี่ยมันจะกระทบกับชีวิตผู้คนเนี่ยทุกมิติ ตั้งแต่มิติของการแพทย์มิติของเกษตร มิติของอาหาร มิติถึงความมั่นคง มิติของการเงินทุกมิติกระทบ AI หมด ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงมือถือมันกระทบทุกมิติขนาดไหน AI มันจะหนักกว่านั้นนะเพราะ AI มันอยู่ในมือถือด้วยนะครับที่เรา ติด TikTok ติด Facebook นั่นแหละมันมีกลไก AI อยู่ ที่จะเดาว่าเราน่าจะชอบอะไร แล้วเราก็ติดกับมันครับไอ้กลไกตรงนี้แหละครับที่เราต้องเรียนเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่เป็นผู้ใช้หรือเป็นผู้ตามอย่างเดียว ผมคิดว่าในการเลือกให้ประเทศไทยในอนาคตไปสร้าง AI ตัวไหน นั่นเป็นคำถามที่เหมาะที่ควรจะถามกัน และควรจะสร้างคนรุ่นใหม่ ผมเชียร์เรื่องเกี่ยวกับการแพทย์และอาหาร เพราะเรามีspringboard อยู่นะครับประเทศหลายประเทศไม่มีspringboard อย่างเรา เรามีแพทย์ที่เก่ง เรามี นวัตกรรมทางด้านการรักษาที่ดี มีชื่อเสียงที่ดีระดับโลกเป็น medical hub นะครับควรจะเอาตรงนั้นมาเป็น springboard ในการสร้าง AI แต่ทุกวันนี้ แม้กระทั่งเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ในโรงพยาบาลยังไม่ใช่เป็นของคนไทยเลย นะครับ ทีนี้มันจะน่ากลัวที่ว่าเมื่อ AI มันเข้ามาเริ่มมีบทบาทแทนหมอแทนพยาบาลในบางเรื่อง จุดแข็งเดิมที่เราเคยมีก็จะเริ่มถูกกัดกร่อนออกไป แล้วจะยิ่งน่ากลัวถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีนั้นเป็นของต่างชาติ ซึ่งถ้าเราไม่สร้างมันเป็นของต่างชาติแน่ๆ มันก็จะมากิน ความได้เปรียบที่เราเคยมีนะครับสู้กลับกันนะครับ เราเอาเรื่องความได้เปรียบมาเป็น springboard ในการสร้าง AI เรื่องการแพทย์ อีกเรื่องหนึ่งที่เสริมกันก็คือเรื่องของอาหารสมุนไพร <coughs> เรามักจะพูดเรื่องการแพทย์เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพ จริงๆแล้วสุขภาพอยู่ตั้งแต่อาหารเครื่องดื่ม อากาศแล้วนะครับเราแทนที่เราจะไปใช้ตรงนั้นมันเป็นเชิง preventive เราปล่อยไว้ว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่ แล้วแต่ใคร อยากจะสร้างอะไร อยากจะกินอะไร แต่จริงๆมันเชื่อมโยงกัน ถ้ามี AI ด้านอาหาร เชื่อมโยงกับด้านสุขภาพ เชื่อมโยงกับด้านการแพทย์ ผมคิดว่าผู้ประกอบการไทยทั้งหมด จะมีspringboard ในการสร้างสิ่งนี้ ดังนั้นเรื่องที่ควรจะชวนคุยและชวนสร้างคนก็คือว่า โดยเฉพาะบทบาทที่อยากให้ TMA เป็นเขาเรียกว่าเสาหลักนะครับ ก็คือว่าสร้างให้คนเข้าใจในกรอบ AI AI ไม่ใช่เรื่องของ Computer Engineering นะครับ AI เป็นเรื่องของทุกคน โดยเฉพาะผู้ประกอบการหรือนักบริหาร เพราะ AI ตั้งต้นมาจากจินตนาการ เรากำลังจินตนาการสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ก่อน ถ้าขีดเส้นใต้โลกการแพทย์หรือการสุขภาพนะครับ เอาตรงนั้นเป็นโจทย์ โจทย์ตรงนี้จะเป็นตัว drive สิ่งที่เหลือ เช่น operation ในการสร้าง device operation ในการล่า data มาสอน AI operation ในการสร้าง AI algorithm แล้วก็ operation ในการ marketing หรือ sales solution เหล่านั้นนะครับผมว่ากระบวนการนี้ผมอยากเห็นเกิดในชาติเรา แล้วก็ใช้ springboard ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ครับ จุดที่เราควรจะเตรียมตัวก็นึกเร็วๆได้2จุดใหญ่ๆ 2 ปัจจัยใหญ่ๆนะครับ ปัจจัยแรกคือวิธีคิดก่อน วิธีคิดว่าคิดยังไงให้สามารถสร้าง AI ได้ เพราะถ้าเกิดวิธีคิดคิดแค่ว่า เราต้องทันเทคโนโลยีนะ วิธีคิดนี้ดูเหมือนจะดีแต่เป็นวิธีคิดของผู้ตาม เพราะมีคำว่าทันทันเทคโนโลยีแปลว่ามันมีใครนำอยู่ แล้วเราต้องไปทันเขาเพราะฉะนั้นวิธีคิดว่าองค์กรเรา หน่วยงานเรากระทรวงเราต้องทันเทคโนโลยีเนี่ยเป็นความคิดเชิงผู้ตามนะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือว่าทำไงเราจะนำเทคโนโลยีด้วยเรื่อง AI อันนี้ประเด็นที่สำคัญเลยนะครับเมื่อเราคิดว่าจะนำให้ได้สร้างให้ได้เนี่ยมันจะ พาไปสู่จุดว่าจินตนาการว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร นะอันนี้อันที่หนึ่งที่ควรจะต้องฝึกกันว่าจินตนาการ นะครับ สำคัญกว่าความรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอจินตนาการได้อย่างผมนี่ผมจินตนาการเป็นหลักเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคน coding ผมไม่ได้คนเป็นประดิษฐ์ device ผมไม่ได้เป็นคนสร้าง AI แต่ผมต้องขับเคลื่อนทุกคนให้มาตามเป้าหมายแห่งจินตนาการ vision ของผมให้ได้ หุ่นยนต์ดินสอจะต้องเป็นคุณหมอให้ได้ อย่างนี้คือจินตนาการแล้วเพราะมันยังเป็นไปไม่ได้ แล้วยังไม่มีหุ่นยนต์ตัวไหนในโลกเป็นไปได้อันนั้นเรื่องที่หนึ่งครับ skill set ที่ต้องมี เรื่องที่สองผมอยากพูดเรื่องความรักชาตินะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่แคร์ประเทศไทย เราไม่แคร์ชาติของเรา เราไปเห่อหรือเราไปชื่นชม เทคโนโลยีของต่างชาติจนหมดนะมันก็เลยจะ ไม่ได้ปล่อยพลังไปสร้างของไทย มันอาจจะปล่อยพลังไปเก็บเงินไปซื้อของเขา อยากได้ iPhone รุ่นใหม่ อยากได้ไอ้นู่นไอ้นี่ใหม่ๆ อยากได้รถยนต์รุ่นใหม่ๆ พอ mindset มันไม่ได้แคร์เรื่องของ สร้างศักดิ์ศรีความเจ๋งให้ชาติแล้วเนี่ย พลังมันก็ไม่ได้ถูกปล่อยไป ยกตัวอย่างอย่างจีนเนี่ยเขารักชาติกันมากนะเขาจะเห็นว่ามีเหตุอะไรที่ไป อะไรไปดูหมิ่นชาติเขาก็จะแบนเลย อย่างสตาร์บัคก็เคยเจอเห็นไหมฮะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยแปลว่าสิ่งนี้มันสำคัญ แต่ว่า มันกลายเป็นว่าพอคุยเรื่องธุรกิจเนี่ยเรื่อง ทำเพื่อชาติหรืออะไรเงี้ยมันพูดคุยกันน้อย ถ้าเทียบให้เห็นภาพพูดคุยกันเยอะในหมู่ของทหารนักรบที่ต้องไปชายแดนอะไรเงี้ยนะจะเห็นว่า มันมิติมันไม่เท่ากันนะผมว่าเรื่องนี้จำเป็นจะต้องสร้าง เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยพลังมันจะไม่ปล่อยเข้ามาในจุดที่เราต้องการ TMA จะมีบทบาทยังไง ผมว่ามีได้เยอะเลย เพราะว่า TMA เนี่ยเป็นเชิงสถาบันแล้วนะที่รวบรวม ผู้บริหารที่มีประสบการณ์นะครับคือโดย DNA ของ TMA เนี่ย เหมาะสำหรับภารกิจนี้อยู่แล้วนะครับใช้เป็น springboard ได้ ทีนี้เรื่องเนื้อหาต่างๆที่เพื่อให้ได้เป้าหมายแบบที่ผมกล่าวดังกล่าวเนี่ยก็คือว่าทำยังไงให้ ผู้คนมีความตระหนักรู้ว่าAI ซึ่งเป็น อาวุธแห่งยุคเนี่ยมันสร้างยังไง นะครับไอการใช้ยังไงผมคิดว่ามีหน่วยงานเยอะแยะเลยใช่ไหมที่พยายามจะสอนการใช้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ไม่ว่าจะ generative AI หรือ AI เรื่องต่างๆเนี่ยแต่การสร้างมันมีน้อยเกินไปนะครับทีนี้ไอ้ ภาวะผู้นำเอ่ยหรือว่าให้มันยั่งยืน sustain เอ่ยหรือว่าในเรื่องของ ให้มีความรู้เข้าใจเรื่อง AI ว่ามันไม่ใช่เรื่องของ computer engineer เท่านั้นนะมันเป็นเรื่องวิธีคิด strategic direction ของทุกองค์กร นะครับตำรวจจราจรเนี่ยอีกหน่อยก็ไม่ต้องมีมานั่งจับแล้ว เพราะ AI มันจับให้แล้วมันก็report ไปเลยว่า คนนี้ขับรถสวนทางมากทนี้มันไม่ต้องมีตำรวจจราจรแล้ว คนนี้ข้ามถนน คนนี้ผ่าไฟแดง AI มันจับได้หมด นะครับ จะเห็นว่าแม้กระทั่งเรื่องที่เกี่ยวกับ Public Service AI ก็เข้าไปเกี่ยว แล้วถ้าเราไม่ทำอะไรไอ้ทุกอย่างที่เข้ามาเกี่ยวเนี่ยครับมันจะเป็นของต่างชาติหมดเลย AI มันน่ากลัวตรงที่ว่ายิ่งเราไปใช้มันยิ่งฉลาด แปลว่าถ้าเกิดยิ่งใช้ของเขา มันจะยิ่งฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งนี้แหละที่ TMA ต้องสร้างความตระหนักรู้ ให้กับ ทุกเพศทุกวัย เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ใหม่คิดไม่เป็น คิดกันยังไม่เป็น ไม่ถนัดนะครับ ผมว่า TMA น่าจะสร้าง awareness แบบนี้สร้าง วิธีคิด แล้วก็อาจจะต้องมีเวิร์กช็อปหรือมีการประกวด เพื่อให้คนได้ฝึกทักษะเหล่านี้ นะอาทิเช่นว่าผมทำเรื่องของเป่าลมตรวจมะเร็งเนี่ยด้วยลมหายใจเนี่ยนะ คนมักจะถามว่าเฉลิมพลคิดได้ไง คือผมก็จินตนาการไง เพราะว่าหมอเองก็เถียงกับผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้ขนาดที่ผมไม่มี knowledge แต่ผมมี imagination เนี่ย ดูแล้วพอการผ่านไปเนี่ย imagination ชนะ เพราะว่ามันเป่าตรวจมะเร็งได้แล้วตอนนี้ นะครับ มันมากกว่าแค่จินตนาการตรงที่ว่าหนึ่งจินตนาการนั้นเนี่ย มันก็จะต้อง มี demand ด้วย เราต้องนอกจากจินตนาการสิ่งที่เราจะสร้างแล้วต้องเห็น demand ด้วยว่ามันจะมี demand ไหมนั่นก็เหมือนเรื่อง marketing ทั่วไปอ่ะอันนี้มันก็มี pain point แต่มันเป็น pain point ว่าจินตนาการสิ่งนี้ขึ้นมามันจะไปแก้ pain point เดิม ซึ่งอาจจะไม่เคยถูกแก้ไขได้มาก่อนเลยก็ได้ ไม่มีใครรู้ว่าฉันจะเป็นมะเร็งจนมีอาการเป็นต้น แต่ถ้าเป่าลมมันรู้ตั้งแต่ล่วงหน้าเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น นอกจากจะ ชวนจินตนาการแล้วมันต้องมีวิธี TMA น่าจะสอนวิธีขับเคลื่อน คำถามเลยว่าเอ๊ะผมไม่ใช่เป็นวิศวกร ผมจะสร้าง AI ได้ยังไง ผมไม่รู้เรื่องเทคนิคเลยนะ ผมเป็นคน low tech ด้วยนะ ไอ้เงี้ยต้องแก้ mindset เพราะว่าจริงๆ มันไม่ใช่ ปัจจัยสู่ความสำเร็จ คิดขับเคลื่อน สร้างจินตนาการ solution ที่เป็นประโยชน์ ต่อเศรษฐกิจแข่งขันได้ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการล่า Data ว่าจะหา Data มันยังไง ต้องมีคนใช้แพลตฟอร์มเราด้วยยุทธวิธีอะไร หรือต้องไป partnership กับหน่วยงานไหน ซึ่งเขามี Data มาสอน AI เรา ขับเคลื่อนไปถึงเรื่องของการสร้าง AI algorithm ว่าถ้าเป็น AI เรื่องเกี่ยวกับภาพ เราควรจะคุยกับ คอมพิวเตอร์กลุ่มไหนที่เก่งเรื่อง AI ภาพ AI เสียง AI กลิ่น มันก็แยกกันหมด ไอ้กลุ่มคนต่างๆ ที่มันกระจัดกระจายอยู่ในระบบ Ecosystem เนี่ยมันขาดภาวะผู้นำในการไปขับเคลื่อนเขา ทุกคนก็เหมือนฝูงเป็ดนะก็พยายามจะบินพยายามจะว่ายในบริบทของตัวเอง แต่ไอการ orchestrate ให้มันได้ร่วมกันไปมุ่งเป้าหมายเดียวกัน มันไม่มีระดับอุตสาหกรรม แล้วมันก็ไม่มีระดับประเทศ งั้นเราก็หลงทางกันเป็นฝูงเป็ด individual แต่ละคนเก่ง แต่ไม่รวมเป็นทีมไม่มีใครจัดนะเพราะนั้นผมคิดว่า TMA เล่นบทนั้นได้ดีมากนะก็ อยากจะเข้ามาช่วย